อีกตามเดิมพี่น้องเอ้ยอีกตามเดิมพี่น้อง หันหน้ามาเนี่ยมากบ่มากอยู่ไกลๆกันน้ำไปเสียพี่น้องเอ้ย คุณแม่ว่าตำบักหุ่งบ่มือนี่
บ่ค่ะ
ผัดโอ้ข้าวผัดข้าวผัดแซ่บๆเบิ่งกองเชียร์เฮาเนี่ยค่ะเต็มที่พะนะสู้สู้สู้ไหมคะ สู้ <laughs> สู้ค่ะบ่สู้บ่มาป่านนี้ กองเชียร์คุณภาพเบิ่งแน่พี่น้อง มาคือเก่าค่ะกองเชียร์ อะไรครับ อ๋อเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปครับคนก็เยอะแยะนักกีฬาเฮาสู้ๆเด้อลูกเด้อ สู้ๆเฮาข้ามทางดำมาไกลแล้วเฮาต้องสู้ นี่เดี๋ยวคู่นี้แล้วจังสิแมนค่ะนี่คู่นี้แล้วจังสิแมนอัน นักกีฬาบ้านเฮาจังสิแมนบ้านเฮา ตำบลเฮาค่ะตำบลดงลิงมาเชียร์ซอยกันเด้อค่ะ
แล้วเรียกครูมาข้าวไปกิน เออ เปิดเลย
โอ้เปลี่ยนเบอร์แล้ว
ติโตเดี๋ยว กองเชียร์ก็หิวข้าวพานา
เอ็กเอ็กนั่นน่ะยายโบ
ใส่แดนใต้ได้ XXL
ประมาณบ่ มันยายโบ
เขาเห็นบ้านเนี่ยส่วนร่วมตัดกัน
ขอเบียร์
ว่าอยากตำบักหุ่ง
กินได้อยู่แม่นบ่ค่ะนี่ กินได้อยู่แม่นบ่
เขาไปกินในโรงเรียน
ขอเบียร์3 ขวดก็ไม่ได้อยู่
ขา อะไรโอ้ เอาสู้ๆเต็มที่นะลูกสู้ๆสู้ๆทุกคนของเฮาอันสิเตะกับไผ กับอัน อ๋อกับท่านเนี่ย มาเด้อค่ะตำบลดงลิงมาบ้านนี้ยังก่อนนี่บ้านแกตินี่โรงเรียนบ้านแกหัวแฮดส้มโฮงว่าซั่น หลายอยู่ค่ะแต่ว่ากับบ่ทอตอนอยู่ดงลิงตอนอยู่เทศบาลอัน เทศบาลดงลิงอ่ะคนหลายหลายเนาะค่ะเนาะ มาค่ะพี่น้องมาเชียร์ลูกหลานบ้านเฮาเด้อ ตำบลดงลิงเฮามาเหมิด โอ้เข้าไปแล้ว
เรียบร้อย
อันนี้เป็นระดับมัธยม ยิงจุดโทษค่ะแต่ว่า
นักกีฬาสองทีมกลางสนามครับ
อันนี้อย่างท่านย่าป่ะเนี่ยท่านยากับดงลิง
ท่
ธัญญากับดงลิง
พิธีกรอัดฉีดไปลูกละ100 บาทมารับได้เลยนะครับ3 ลูก 300
ธัญญาชนะไปค่ะเตะลูกโทษธัญญาชนะ
แล้วก็ประมาณที่4
นี่ นักกีฬาดงลิง สู้ๆ พะนะ เอ้า ดงลิงอยู่เด้นี่เนาะ <laughs> ครับ สู้ๆ เด้อหล่าเด้อ เฮาข้ามถนนดำมาหลายแยกอยู่ สู้ๆ สู้ๆ นะคะ <laughs> ผู้งามก็ดอจะไปปิดหน้าเฮ็ดหยังอีหล่า